สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะมาทำเมนูยำผักกาดดองนะคะ หรือว่ายำเกี๊ยมฉ่ายนะคะ จะเอามากินกับข้าวต้มค่ะ ปกติเวลาไปร้านอาหารนะคะ ต้องสั่งตลอดเลยค่ะ วันนี้จะทำกินเองดูนะคะ มินก็ไปดูมาจากช่อง YouTube ค่ะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ วันนี้มินก็มาที่โลตัสค่ะ มาซื้อ ผักกาดดองค่ะ ก็ซื้อไปแบบประมาณ 3 ยี่ห้อค่ะ แต่ว่าซื้อของโรซ่าไปห่อสีแดงกับสีเขียวค่ะ มิ้นซื้อไว้แล้วที่บ้านนะคะ แล้วก็มีของตามังกรมั้งคะที่อยู่ในตู้เย็นค่ะ แล้วก็ เพิ่มด้วยหอยลายค่ะ กินคู่กับข้าวต้มนะคะ นี่เลย หอยลายไม่ได้กินนานมากแล้ว วันนี้ก็เลยซื้อไปกระป๋องหนึ่งนะคะ เอาเป็นกระป๋องใหญ่เลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นยำผักกาดดองห่อสีเขียวนะคะ เหมือนเขายำมาให้แล้วแต่ว่ารสชาติยังไม่ถึงนะคะ รสชาติจะออกหวานๆนิดนึงค่ะ ซึ่งมินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ต้องตัดด้วย มะนาวค่ะ แล้วก็ห่อสีแดงจะเป็น ผักกาดดองแบบ เผ็ดนะคะ เผ็ดหวานค่ะ อันนี้ไม่หั่นมาให้เลยนะคะ มาแบบชิ้นเดียวค่ะ ก็นี่เลยค่ะ ตามนี้นะคะ แล้วก็มินก็ใช้ของหงมังกรค่ะ อันนี้อร่อยค่ะ อันนี้อร่อยเลย มินชิมแบบน้ำก็คือได้เลยค่ะ น้ำอร่อย แล้วก็คือชิ้นแบบ ได้เยอะด้วยค่ะ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงมากด้วยค่ะ นี่เลย มินก็ใส่ไปสองอันค่ะ แล้วก็เอามาแยกน้ำแบบนี้นะคะ ไปเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ มินก็จะใช้พริกเขียวค่ะ พริกเขียว พริกแดง แล้วก็หอมแดงค่ะ เอามาหั่นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มินจะใช้มะนาวแป้นค่ะ 2 ชิ้น แล้วก็ ไม่มีผักชีนะคะ มินก็ใช้ ขึ้นฉ่ายค่ะ นี่เลย แล้วก็เอาน้ำยำมาใส่ชูรสค่ะ ใส่นิดนึง ชอบแบบนัวๆก็ใส่เยอะๆนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เครื่องที่เราหั่นไว้อะค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ เอามายำค่ะ แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็เราก็ไปราดใส่ผักกาดดองที่เราเตรียมไว้ค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่เลย แล้วก็ชิมรสชาติของมิน มินว่าขาดเค็มไปนิดนึงค่ะ มินก็เลยหยอดน้ำปลาลงไปหน่อยนึงค่ะ ชิมรสชาติแล้วนะคะ ก็ขาดเปรี้ยวไปนิดนึง มินก็เลยใส่มะนาวเพิ่มอีกซีกหนึ่งนะคะ แล้วมินก็เอาผักกาดดองนะคะ ที่ชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย อันไหนที่เล็กอยู่แล้วก็ไม่ต้องหั่นนะคะ หั่นให้แบบพอดีคำค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ย ของรสไอ้มังกรเนี่ยอร่อยมากเลย คือทั้งหมดมี3แบบรสชาติอะค่ะ มิ้นซื้อมา มีห่อสีแดงสีเขียวแล้วของมังกรค่ะ แล้วก็ตอนที่มิ้นเทใส่อะ มิ้นลืมถ่ายคลิปค่ะ <laughs> มิ้นลืมถ่ายคลิปก็คือแบบ มิ้นเทไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เห็นตอนเทนะคะ จริงๆง่ายๆแหละก็คือแค่เทลงไปแค่นั้นเลยค่ะ นี่เตรียมพร้อมไปกินเลยค่ะ กินกับข้าวต้มแบบ จะบอกว่าแซ่บค่ะ ไปกินกันนะคะทุกคน คลิปกินนะคะ เดี๋ยวจะอยู่ในคลิปยาวนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นค่ะ
อร่อยแบบอร่อยมาก
วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ